สวัสดีค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็อยู่กันที่บทที่1นะคะของวิชาหลักการบัญชีขั้นต้นนะคะ อยู่กับอาจารย์นะคะรองศาสตราจารย์ดร.นภาพร ลิขิตวงศ์ขจรนะคะอาจารย์ประจำคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ นะคะเราก็เลยมาเริ่มกันเลยละกันนะคะ ว่าด้วยนะคะในส่วนของคลิปนี้จะเป็นบทที่1นะคะจะเป็นความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับบัญชีนะคะในบทที่1ก็จะมีหลายหัวข้อนะคะในส่วนของหัวข้อนี้ก็จะเป็น หัวข้อประเภทของธุรกิจนะคะก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะลงบัญชีเนาะอันนี้วิชาหลักการบัญชีเบื้องต้นนะก่อนที่เราจะทำธุรกิจเราก็ต้องมารู้เกี่ยวกับประเภทของธุรกิจนะคะเราลองมาดูนะคะว่าในส่วนของเนื้อหาของบทนี้นะคะเราจะเข้าใจอะไรกันบ้างนะคะ ในส่วนของบทนี้นะคะก็จะมี วัตถุประสงค์การเรียนรู้ข้อที่1นะคะเข้าใจลักษณะของหน่วยธุรกิจและประเภทของธุรกิจนะคะซึ่งก็จะเป็นคลิปนี้เนาะนะคะแล้วก็เข้าใจความหมายของคำศัพท์ทางบัญชีนะคะ หัวข้อที่3ก็จะเป็นเข้าใจกระบวนการทางบัญชีและความสำคัญและประโยชน์ของการทำบัญชีนะคะข้อที่4เข้าใจสถาบันที่เกี่ยวข้องกับการบัญชีนะคะมาตรฐานรายงานทางการเงินนะคะและกรอบแนวคิดสำหรับการรายงานทางการเงินนะคะซึ่งเป็นตัว เป็นกฎหรือว่าเป็นระเบียบทางการบัญชีที่เราบันทึกตามนะคะในส่วนของมาตรฐานรายงานทางการเงินนะคะ เริ่มเลยนะคะในส่วนของหน่วยงานธุรกิจนะคะหน่วยงานธุรกิจคืออะไรนะคะหน่วยงานธุรกิจก็คือหน่วยงานที่มีการใช้ทรัพยากรนะคะ ใช้ทรัพยากรในการผลิตหรือขายสินค้านะคะหรือให้บริการนะคะวัตถุประสงค์หลักของหน่วยธุรกิจก็คือการจัดสรรการใช้ทรัพยากรทั้งหมด นะคะที่เขาสามารถจัดหาได้นะคะเพื่อก่อให้เกิดกำไรสูงสุด นะคะวัตถุประสงค์ของหน่วยธุรกิจนะคะ business entity ก็คือเราต้องการก่อให้เกิดกำไรสูงสุดนะคะหน่วยธุรกิจก็เช่นอะไรนะคะในชีวิตประจำวันถ้ายังเป็นหน่วยธุรกิจที่ เราเห็นชัดเนาะเราไปไหนก็เจอก็อย่าง 7-Eleven ไหมคะก็เป็นหน่วยธุรกิจนะคะร้านค้านะคะ หรือว่า ห้างสรรพสินค้านะคะที่เราปั๊มน้ำมันอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นหน่วยธุรกิจนะคะก็คือมีการจัดสรรใช้ทรัพยากรทั้งหมดเพื่อก่อให้เกิดกำไรสูงสุดนะคะแล้วกำไรคืออะไรเราก็ค่อยๆเรียนรู้ ในบทเรียนในรายวิชานี้นะคะ ในส่วนของหน่วยงานธุรกิจนะคะวัตถุประสงค์คือต้องการกำไรสูงสุดคราวนี้พอเราเจาะลงมาว่าเอ๊ะแล้วหน่วยธุรกิจมันเป็นยังไงล่ะนะคะหน่วยธุรกิจหรือหน่วยงานที่เราจะเข้าไปทำบัญชีให้เขาเนี่ยมันมีลักษณะยังไงนะคะเราก็เลยลองแบ่งออกเป็น2ส่วนนะคะหน่วยธุรกิจที่แบ่งตาม ส่วนที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนนะคะการระดมเงินทุนนะ การทำธุรกิจต้องมีเงินลงทุนไหมคะการลงทุนเนี่ยนะคะมีลักษณะมาจากที่ไหนบ้างนะคะแล้วก็ส่วนที่2ก็คือส่วนที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานนะคะออกแบ่งเป็นแบ่งเขาเรียกว่าอะไรแบ่งส่วนที่เราสนใจออกเป็น2ส่วนเพื่อแยกประเภทของธุรกิจนะคะเพื่อให้เราสามารถวิเคราะห์รายละเอียดได้ดียิ่งขึ้นนะคะคราวนี้เราลองมาอันแรกเลยนะคะในส่วนของประเภทธุรกิจแบ่งออกเป็น4ประเภทนะคะประเภทที่1คือกิจการเจ้าของคนเดียวนะคะประเภทที่2คือห้างหุ้นส่วนประเภทที่3คือบริษัทประเภทที่4คือรัฐวิสาหกิจนะคะมี4ประเภทตามลักษณะของการลงทุนเรามาเริ่มประเภทแรกนะคะประเภทที่1นะคะประเภทของกิจการเจ้าของคนเดียวนะคะกิจการเจ้าของคนเดียวลักษณะเป็นแบบไหนนะคะก็คือเหมือนร้านค้าที่เราพบได้โดยทั่วๆไปเนาะนะคะเป็นกิจการที่มีบุคคลคนเดียวเป็นเจ้าของนะคะเป็นเจ้าของคราวนี้เนื่องจากว่าเป็นกิจการที่มีเจ้าของเพียงคนเดียวลงทุนเพราะฉะนั้นเงินทุนมันก็จะถูกจำกัดด้วยเงินทุนของเจ้าของเพียงคนเดียวนั้นนะคะเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่กิจการที่เป็นลักษณะเจ้าของคนเดียวก็จะเป็นกิจการขนาดกลางหรือขนาดเล็ก นะคะกิจการขนาดกลางหรือขนาดเล็กนะคะที่เจ้าของสามารถลงทุนในกิจการนั้นได้แต่เพียงผู้เดียว นะคะเพราะฉะนั้นพอเขาเป็นเจ้าของคนเดียวปุ๊บนะคะเขาก็เป็นผู้รับส่วนกำไรหรือขาดทุนแต่เพียงผู้เดียว นะคะกำไรทั้งหมดก็เป็นของเขาถ้าขาดทุนทั้งหมดก็เป็นของเขาเช่นเดียวกันนะคะ เราไม่ถือว่าเป็นนิติบุคคลนะคะอันนี้เป็นกิจการไม่ถือว่าเป็นนิติบุคคลนะคะเป็นเจ้าของคนเดียวนะคะ นะคะในส่วนของในแง่ของกฎหมายนะคะกิจการเจ้าของคนเดียวไม่ถือเป็นนิติบุคคลแยกจากเจ้าของนะคะแต่ในแง่บัญชีเนาะถ้าเราลงบัญชีเราก็ต้องมีการแยก นะคะแยกกิจการออกจากผู้เป็นเจ้าของนะคะในส่วนการลงบัญชีนะคะเพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นในส่วนของผลการดำเนินงานในการทำธุรกิจ นะคะประเภทต่อมาประเภทที่2ค่ะห้างหุ้นส่วนนะคะห้างหุ้นส่วนก็คือกิจการที่มีบุคคลตั้งแต่2คนขึ้นไปนะคะอันแรกคือมีคนคนเดียวเป็นเจ้าของเงินทุนอันที่2ก็คือกิจการที่มีบุคคลตั้งแต่2คนขึ้นไปตกลงลงทุนร่วมกันนะคะเพื่อทำกิจการร่วมกันนะคะลงทุนร่วมกันอาจจะเป็นลงเงินหรือลงแรงก็ได้หมดนะคะมาลงทุนร่วมกันนะคะเพื่อทำ กิจการร่วมกันโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแบ่งปันผลกำไรที่เกิดขึ้นจากผลการดำเนินงาน นะคะตกลงร่วมกันทำธุรกิจเสร็จปุ๊บพอมีผลกำไรก็ตกลงว่าจะแบ่งกันเท่าไหร่อันนี้คือข้อตกลงระหว่างคน2คนนะคะ2คนขึ้นไปเราเรียกว่าเป็นห้างหุ้นส่วนนะคะ ห้างหุ้นส่วนนะคะ มี2แบบนะคะห้างหุ้นส่วนมี2ประเภทนะคะก็คือห้างหุ้นส่วนสามัญ กับห้างหุ้นส่วนจำกัดนะคะห้างหุ้นส่วนสามัญเป็นลักษณะไหนนะคะห้างหุ้นส่วนสามัญก็คือห้างหุ้นส่วนซึ่งผู้เป็นหุ้นส่วนทุกคนต้องรับผิดชอบร่วมกันนะเพื่อหนี้ทั้งปวงของห้างหุ้นส่วนนะโดยไม่มีจำกัดจำนวนนะแปลว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นนะคะถ้าเกิดผลขาดทุนหรือนู่นนี่นั่นนะคะผู้เป็นหุ้นส่วนทุกคนต้องรับผิดชอบในห้างหุ้นส่วนนั้นนะคะไม่จำกัดจำนวนหุ้นส่วน นะคะก็คือต้องรับผิดชอบทั้งหมดนะคะจดหรือไม่จดทะเบียนก็ได้นะคะลักษณะนี้ถ้าจดทะเบียนก็เป็นนิติบุคคลถ้าไม่จดทะเบียนก็ไม่ใช่นิติบุคคล นะคะ นั่นคือห้างหุ้นส่วนสามัญนะคะประเภทที่2นะคะห้างหุ้นส่วนจำกัด นะคะห้างหุ้นส่วนจำกัดเป็นลักษณะไหนนะคะห้างหุ้นส่วนจำกัดจะมีผู้เป็นหุ้นส่วน2ประเภทนะคะลักษณะของห้างหุ้นส่วนจำกัด คือหุ้นส่วนประเภทจำกัดความรับผิดชอบซึ่งเป็นหุ้นส่วนที่รับผิดชอบในหนี้สินของห้างหุ้นส่วน ไม่เกินกว่าจำนวนที่เงินที่ตนได้ตกลงไว้ในห้างหุ้นส่วนนี้นะคะและส่วนที่2ก็คือส่วนหุ้นส่วนประเภทไม่จำกัดความรับผิดชอบนะซึ่งเป็นหุ้นส่วนผู้ร่วมรับผิดชอบในหนี้สินที่เกิดขึ้นของห้างหุ้นส่วนโดยไม่จำกัดจำนวนนะคะห้างหุ้นส่วนจำกัดเนี่ย นะคะ อีกทีนะห้างหุ้นส่วนจำกัดจะมีหุ้นส่วนเป็น2ประเภทประเภทแรกคือหุ้นส่วนประเภทจำกัดความรับผิดชอบ นะคะก็คือจำกัดความรับผิดชอบแปลว่าฉันลงทุนไปเท่านี้แล้วถ้าเกิดความเสียหายขึ้น ฉันจะไม่รับผิดชอบมากกว่าที่ฉันลง นะคะอีกประเภทหนึ่งก็คือหุ้นส่วนประเภทไม่จำกัดความรับผิดชอบ นะแปลว่าอะไรแปลว่าถ้ามีหนี้สินคงเหลืออยู่หุ้นส่วนประเภทที่2ต้องรับผิดชอบในส่วนนี้นะคะ ตามกฎหมายระบุไว้นะคะว่าห้างหุ้นส่วนจำกัดเนี่ยตามกฎหมายกำหนดให้ต้องมีหุ้นส่วนประเภทไม่จำกัดความรับผิดชอบอย่างน้อย1คน นะคะ1คน นะคะและผู้เป็นหุ้นส่วนประเภทไม่จำกัดความรับผิดชอบเท่านั้นที่จะมีสิทธิ์จัดการห้างหุ้นส่วนได้ นะคะ ตามกฎหมายห้างหุ้นส่วนจำกัดนะคะต้องจดทะเบียนกับกระทรวงพาณิชย์ให้เป็นนิติบุคคลโดยต้องมีคำว่าห้างหุ้นส่วนจำกัด นะคะในการจดทะเบียนต้องระบุให้ชัดเจนว่าผู้เป็นหุ้นส่วนแต่ละคนเป็นหุ้นส่วนประเภทใดนะคะแล้วก็อย่าลืมว่าต้องมี1คนที่เป็นหุ้นส่วนประเภทไม่จำกัดความรับผิดชอบ และผู้เป็นหุ้นส่วนประเภทนี้เท่านั้นถึงจะจัดการห้างหุ้นส่วนได้นะคะอันนี้คือประเภทที่2ห้างหุ้นส่วนค่ะ ประเภทต่อมาประเภทที่3นะคะบริษัทจำกัด นะคะก็จะมี เขาเรียกว่าอะไร ขนาดของธุรกิจก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะจากกิจการเจ้าของคนเดียวมาเป็นห้างหุ้นส่วนก็จะใหญ่ขึ้นหรือมาเป็นบริษัทจำกัดก็จะใหญ่ขึ้นนะคะ บริษัทจำกัดนะคะจะต้องจัดตั้งขึ้นโดยการร่วมลงทุนของกลุ่มคนนะคะเพื่อกระทำกิจกรรมทางธุรกิจร่วมกันนะคะบริษัทจำกัดแน่นอนต้องจัดตั้งเป็นนิติบุคคลต้องจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลแยกต่างหากจากเจ้าของ นะคะผู้ถือหุ้นนะผู้ถือหุ้นรับผิดชอบในหนี้สินจำกัดไม่เกินจำนวนเงินที่ยังส่งไม่ครบ นะคะผู้ถือหุ้นไม่มีสิทธิ์เข้ามาจัดการงานของบริษัทยกเว้นแต่ได้รับแต่งตั้งจาก ที่ประชุมผู้ถือหุ้นให้เป็นกรรมการ นะคะ ก็จะต้องมีการจัดการแยกกันนะคะเพราะการจัดการบริษัทเนี่ยเป็นอำนาจหน้าที่ของกรรมการเท่านั้นนะผู้ถือหุ้นนะคะจะได้รับส่วนแบ่งกำไรเป็นเงินปันผลนะคะ หุ้นอาจเปลี่ยนมือกันได้นะคะโดยการจำหน่ายหรือโอนหุ้นให้กับผู้ลงทุนรายอื่นนะคะโดยไม่ต้องเลิกบริษัท นะคะบริษัทจดทะเบียนนะคะต้องใช้คำนำหน้าว่าบริษัทและคำลงท้ายด้วยคำว่าจำกัด นะคะยกเว้นพวกธนาคารพาณิชย์นะคะอาจจะใช้คำว่าบริษัทจำกัดหรือไม่ใช้ก็ได้นะคะ ในส่วนของบริษัทจำกัดนะคะเช่นเดียวกันแบ่งออกเป็น2ประเภทในนั้นนะคะก็คือบริษัทเอกชนจำกัดและบริษัทมหาชนจำกัดนะคะบริษัทเอกชนจำกัดนะคะเป็นลักษณะไหนนะคะแน่นอนขนาดของเอกชนก็จะเล็กกว่ามหาชนนะมหาชนก็คือคนเยอะๆนะคะ บริษัทจำกัดเป็นบริษัทที่จัดตั้งขึ้นตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคะซึ่งเป็นบริษัทประเภทที่จัดตั้งขึ้นโดยการแบ่งทุนนะแบ่งเงินทุนเป็นหุ้นมีมูลค่าเท่าๆกัน นะคะโดยมีผู้ถือหุ้นไม่ถึง100คน นะคะรวมทั้งนิติบุคคลนะคะถ้ามีนะคะผู้ถือหุ้นดังกล่าวต่างรับผิดชอบจำกัดเพียงไม่เกินจำนวนเงินที่ตนยังส่งไม่ครบมูลค่าของหุ้นที่ถือ นะคะก็คือหุ้นส่วนผู้ถือหุ้นทุกคนเป็นประเภทจำกัดความรับผิดชอบนั่นเองนะคะ บริษัทมหาชนจำกัดนะคะเขาบอกว่าต้องเป็นบุคคลธรรมดาตั้งแต่15คนขึ้นไปนะคะจะเริ่มจัดตั้งบริษัทได้นะคะโดยจัดทำเป็นหนังสือบริคณห์สนธิและปฏิบัติการอย่างอื่นตามพระราชบัญญัตินี้นะคะ ก็จะมีการ จัดตั้งบริษัทการเสนอขายหุ้นต่อประชาชนนะคะการประชุมจัดตั้งและการจดทะเบียนบริษัทนะคะ หุ้นและผู้ถือหุ้นคุณสมบัติของกรรมการอื่นๆศึกษาได้ตามพรบริษัทมหาชนนะคะ ประเภทที่4ค่ะรัฐวิสาหกิจนะคะรัฐวิสาหกิจคืออะไรนะคะรัฐวิสาหกิจก็คือหน่วยงานที่รัฐบาลเป็นเจ้าของ นะเป็นเจ้าของหน่วยงานนั้นนะคะอาจจะเป็นเจ้าของทั้งหมด หรืออาจจะลงทุนมากกว่า 50% นะคะซึ่งต้อง ตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติสภาพัฒนาการเศรษฐกิจแห่งชาติพ.ศ. 2505 นะคะเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่ารัฐวิสาหกิจหมายถึงบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลซึ่งทุนทั้งสิ้นเป็นของกระทรวงทบวงกรมในรัฐบาล นะคะหรือกระทรวงทบวงกรมซึ่งรัฐบาลมีทุนรวมอยู่ด้วยนะคะเกินกว่า50%นะคะรวมถึงองค์กรรัฐบาลนะคะหน่วยงานธุรกิจที่รัฐบาลเป็นเจ้าของตลอดจนห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่รัฐบาลหรือ มีหุ้นเกินกว่า50%นะคะรัฐวิสาหกิจทำไมรัฐบาลถึงเข้ามามีส่วนนะคะส่วนใหญ่จะเป็น หน่วยงานซึ่งเกี่ยวข้องกับคนเยอะๆนะคะแล้วก็เกี่ยวข้องกับความสำคัญของความเป็นอยู่ของประชาชนนะคะ เกี่ยวข้องกับ สิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานนะคะที่รัฐจะต้องเข้ามาควบคุมดูแลนะคะเพื่อให้ประชาชนได้รับ บริการที่ดีนะคะอย่างเช่นตัวอย่างนะอย่างตัวอย่างนะก็จะอยู่ในหลายๆธุรกิจนะคะ ขนส่งก็มีธนาคารก็มีนะคะอย่างธนาคารก็อย่างเป็นธนาคารออมสินอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นรัฐวิสาหกิจ นะคะหรือการรถไฟอย่างเงี้ยค่ะการท่าเรือกสท.นะคะ อะไรลักษณะการไฟฟ้าการประปานะคะทั้งหมดก็คือเป็นปัจจัยพื้นฐานที่ประชาชนต้องใช้บริการนะคะรัฐก็จะเข้ามานะคะมีส่วนในการดูแลตรงนั้น นะคะ อันนี้ก็คือประเภทของธุรกิจที่แบ่งตามส่วนของเงินทุนนะการลงทุนนะคะก็จะสรุปว่าการลงทุนเนี่ยทำให้เราสามารถแบ่งประเภทของธุรกิจออกเป็น4ประเภทนะคะประเภทที่1ก็เป็นกิจการเจ้าของคนเดียวส่วนใหญ่จะมีขนาดเล็กนะคะประเภทที่2ก็คือห้างหุ้นส่วนตั้งแต่2คนขึ้นไปมารวมตัวกันนะคะห้างหุ้นส่วนแบ่งเป็นห้างหุ้นส่วนสามัญและก็ห้างหุ้นส่วนจำกัดนะคะประเภทที่3ก็คือมีคนมากขึ้นนะคะเราเรียกว่าเป็นบริษัทจำกัดเป็นการร่วมทุนนะคะก็แบ่งเป็นบริษัทจำกัดกับบริษัทมหาชนจำกัดนะคะบริษัทมหาชนจำกัดก็มีการระดมทุนผ่านตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ ประเภทที่4ก็คือรัฐวิสาหกิจก็คือหน่วยงานที่มีรัฐถือครองหุ้นทั้งหมดหรือว่าถือครองหุ้นหรือเป็นผู้ลงทุนทั้งหมดหรือมากกว่า 50% นะคะก็จะเกี่ยวข้องกับความเป็นอยู่ของบุคคล ส่วนใหญ่นะคะซึ่งประเภททั้งหมดทั้ง10ประเภทเนาะแน่นอนว่าทุกหน่วยธุรกิจต้องการ หาแสวงหากำไรเพื่อให้ธุรกิจอยู่ได้นะคะเพื่อให้ธุรกิจอยู่รอดได้เนาะนะคะเพราะฉะนั้นการลงบัญชีเพื่อให้รู้ว่าผลการดำเนินงานเป็นยังไงฐานะการเงินเป็นยังไงจึงมีความจำเป็นกับธุรกิจทุกประเภทนะคะแล้วในวันนี้ในบทต่อไปนะคะเดี๋ยวในคลิปต่อไปเราก็จะมาเรียนรู้กันว่าเอ๊ะแล้วถ้าแบ่งประเภทของธุรกิจตามลักษณะการดำเนินงานมันจะเป็นลักษณะไหนนะคะเราไปต่อกันที่คลิปที่2นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะนะคะก่อนจากกันนะคะเนื้อหาทั้งหมดใน PowerPoint ในสไลด์ชุดนี้นะคะจะมาจากหนังสือหลักการบัญชีขั้นต้นนะคะหลักการบัญชีขั้นต้นของอาจารย์นภพร ลิขิตวงศ์ขจรนะคะจัดพิมพ์แล้วก็จัดจำหน่ายโดยสำนักพิมพ์จุฬานะคะสามารถซื้อได้ทางศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะออนไลน์ก็ได้นะคะ ค่ะแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ